เพราะฉะนั้นจึงต้องเอาธรรมเข้าเป็นเครื่องกล่อมใจให้มีความสงบร่มเย็นนะ เรา ไหว้พระทุกคนนะ เราได้ไม่ใช่หรือคำสอนของพระพุทธเจ้าที่จะเอาไปไหว้พระในเวลาหลับนอนทุกครอบครัวเรือน ให้พาลูกพาเต้าของเราไหว้พระ แล้วก็หลับนอน ด้วยคำว่าพุทโธติดใจ เวลาจะหลับนอนให้พุทโธพุทโธติดหัวใจจนกระทั่งหลับ หลับไปด้วยความสงบร่มเย็นเป็นหลับเป็นมงคลอันนี้ไม่ใช่หลับแบบสัตว์ทั้งหลายนอนหลับมนุษย์นอนหลับให้มีศาสนาติดตัวไปในขณะที่หลับเช่นพุทโธธัมโมหรือสังโฆก็ได้ ให้พากันตั้งอกตั้งใจปฏิบัติ บุญบาปมีมาดั้งเดิมใครอย่าไปลบล้างว่าบาปไม่มีบุญไม่มี คนใดที่ไปลบล้างว่าบาปไม่มีบุญไม่มีคนนั้นเป็นคนที่หยาบหนามากที่สุดเลยตายแล้วก็จมลงในนรกนั่นแหละที่ว่าบาปว่าบุญไม่มีนรกไม่มีจะไปจมลงที่ว่าไม่มีนั่นแหละแต่เวลาจมลงไปแล้วมันสายเกินไปแก้ไม่ตก ให้พากันแก้เสียตั้งแต่บัดนี้โดยความเชื่อถือคำสอนของพระพุทธเจ้าที่เป็นศาสดาองค์เอกสอนไว้แล้วว่าบาปมีบุญมี นรกมีสวรรค์มี อันใดที่พระพุทธเจ้าสอนว่าไม่ดีให้ละเช่นบาปมีอย่าพากันทำบาปหาบตั้งแต่ ความชั่วช้าละโมกมาเต็มหัวใจตายแล้วจมลงในนรกก็เป็นเรื่องของเราเองละเพราะรับกรรมของตนเพราะความดื้อด้านหาญธรรม ไม่เชื่อฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าใครเชื่อคำสอนของพระพุทธเจ้าก็ละบาปบำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศลท่านห้ามไม่ให้ทำบาปก็อย่าไปทำ ท่านสั่งสอนให้ทำบุญทำกุศลก็ให้พากันทำบุญทำกุศลใส่ตนจะเป็นบุญเป็นกุศลเพราะใจดวงนี้ไม่ตายไม่เคยตายนะใจดวงนี้นะถึงจะไปตกนรกหมกไหม้ตั้งกับตั้งกัน ก็ตามทุกข์ขนาดไหนก็ยอมรับว่าทุกข์ตามอำนาจแห่งกรรมหนักเบาของตน แต่ไม่ยอมชิบหายคือใจดวงนี้ และโลกนี้เป็นโลกอนิจจังไม่เปลี่ยนช้าก็เปลี่ยนเร็วแล้วก็เมื่อเคลื่อนย้ายออกมาจากนรก แล้วมาเกิดเป็นมนุษย์มนานี้แล้วก็ให้สร้างความดีเปลี่ยนความดีเข้าไปสู่ใจ แล้วใจก็จะเป็นใจดีดีขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยไม่สูญละใจดวงนี้เปลี่ยนจากชั่วมาเป็นความดีเปลี่ยนจากความสุขมาเป็น เปลี่ยนจากความทุกข์มาเป็นความสุขความเจริญภายในใจของเรา ดังนั้นเวลาตายแล้วก็ไปสวรรค์ชั้นพรหม ตลอดถึงนิพพานได้โดยไม่สงสัยเพราะการสร้างบุญสร้างกุศลใส่หัวใจตัวเองซึ่งเป็นของไม่ตายให้พากันจดจำเอาไว้นะ อืม